อย่าลืมกด like กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AYAMA Capital นะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ deck profile เลยของบล็อก D อ่าไม่ใช่ D สิ ของบล็อกภาค V E B R B สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นตัวของ deck เกรทเนเจอร์ นั่นเองก็จะเอา เกรทเนเจอร์ นะคะ มาทำให้ดูกันก่อนเลย เราจะได้เห็นว่า deck profile อิซาเบลนะคะ จัดยังไงบ้างในของ list ของพี่ย่านะคะ รู้สึกว่าเล่นได้คล่องไหลลื่นดีมากๆเลย พอสมควรสำหรับ list นี้ก็มีทั้งมือมีทั้ง wave มีพลังโจมตีมีอะไรทุกอย่างหมดเลย ขึ้นอยู่กับการว่าเราจะบริหารทรัพยากรยังไงนะคะ ให้สามารถเล่นได้ออกมาได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูในคลิปนี้กันเลยนะคะ เป็นวิธีการเล่นที่หลายๆคนสามารถเล่นตามได้ง่ายๆเลยค่ะ ของง่ายมาก ไม่ได้ใช้ promo อะไรที่หายากเลยแม้แต่นิดเดียวจัดตามเล่นตามได้สบายมากเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นกันเลยดีกว่า อ่ะไม่ใช่เล่นสิ ไปเริ่ม เริ่มกันเลยที่ตัวเริ่มก่อนเลย ตัวเริ่มขออนุญาตเปลี่ยนค่ะ เนื่องจากได้ใหม่ ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวของ Beginning Hyrax นะคะ หนึ่งใบ จะเป็นตัวเริ่มใหม่ ใบถัดมาค่ะ เราขอเริ่มกันที่ trigger ที่เป็นคริกันก่อนเลยดีกว่า อ่า มีคริด้วยนะคะ แต่ใบเดียวค่ะ เป็นตัวของผู้ตรวจสอบมิคาราโก้นะคะ หนึ่งใบ อ่ะ เดี๋ยวขยับหน่อยว่าเกตเนพี่ยาย่าชอบใส่ trigger แปลกๆ ใบถัดมา เป็นคีใบขารูเลอร์คาเมเลออนนะคะ ใส่คีสองแบบนะคะ แบบละหนึ่งใบเท่านั้น ก็เวลาเช็คเนี่ย เวลาเขานับนู่นนี่นั่นนะ มันจะสามารถหลอกแล้วก็ทำให้เขาคิดไปได้ไกลว่า trigger ที่เหลืออยู่เป็นอะไร เพราะว่าเอกลักษณ์จุดเด่นประจำของ clan Accel เนี่ยมี front trigger เนอะ แล้วการที่เรามี trigger มากกว่า clan Protect และ clan Force อีกหนึ่งแบบนะคะ แล้วก็มีการ์ดที่เป็นประเภทของประเภทนั้นที่มีหลายรูปร่างหลายหน้าตาหลายชื่อจริงๆ ทำให้เราได้เปรียบในเรื่องของการคำนวณ trigger แล้วก็การสัดส่วนในการแบ่งสายนั่นเอง ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องหน้าซ้ำเนี่ย การจัด deck แบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากในการทำให้คู่แข่งเนี่ยนั่งคิดแล้วก็นั่งคำนวณว่าผล trigger เนี่ยที่เราเรียงของอิซาเบลโอกาสออกจะเป็นอะไรนี่มากขึ้น ยิ่งเซอร์ไพรส์ได้คีวัดสอง knight มานะ แล้วเราเรียงไว้เป็น front คีคือสุดยอดมาก นั่นเอง เราจะใส่อย่างนี้ ใบถัดมาค่ะ เป็นตัวของ Alarm Chicken ค่ะ เป็น front trigger แล้วก็ front trigger อีกสี่ใบค่ะ เป็นตัวของ Collection Jinjira นะคะ แบบนี้เลย อ่ะทำไมถึงใส่สี่ เพราะว่าอ่ะตัวนี้เต็มสี่ใช่ไหม แล้วใส่ front อีกหนึ่ง อ่ะ เวลาเขาจะคำนวณอ่ะ ถ้าคีเราโผล่ออกมาใบเดียวเขาจะนั่งคำนวณแหละ ว่ามันมันมีผลกับประเภท trigger อีกประเภทหนึ่งที่พี่ยาใส่ด้วยแหละ เดี๋ยวอธิบายตอนนั้นเลยดีกว่า นั่นก็คือ draw trigger ค่ะ เป็นตัวของไอเดียอันยอดเยี่ยมคอสวัตตะนะคะ หนึ่งใบ และ draw trigger ค่ะ Cable Sheep ค่ะเป็น พี จี นั่นเอง แล้วก็ Heal Trigger ค่ะ Dictionary Ghost สี่ใบอะแบบเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเราเน้น สี่ อยู่แล้วใช่ไหมพอ สี่ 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 สามสิบสอง เนี่ยที่อีก สี่ ใบจะต้องคิดและถ้าถ้านะคะโผล่ดอออกมา หนึ่ง ใบ เขาอาจจะคิดแล้วว่า front หก draw หก หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเราโผล่หน้าแบบเนี้ยออกมาหน้าละหนึ่งใบใน deck หรือว่าออกมาจาก drop ถ้าเขาขอเช็ค แล้วเราเจอหน้าเนี้ยกับหน้าเนี้ยอยู่ใน drop ซ้ำกันอะสันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเป็น front หกเวลาคนที่เล่นแล้วไม่เจอไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเขาจะสันนิษฐาน front หกแต่ถ้าคีเราโผล่ออกมาเนี่ยแล้วดอใบนี้เราไม่โผล่มันก็สามารถสันนิษฐานได้ว่า ใส่ trigger ไงเสถียรคีเสถียรหรือเปล่า ถ้ามันเสถียรมันจะไม่มีดอใบนี้ถูกต้องไหมการคำนวณการคาดเคลื่อนของประเภท trigger เนี่ยทำให้คู่แข่งเนี่ยป้องกันเราได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะว่าเรามีอิซาเบลที่เรียงกองได้ค่ะ พี่ยาก็เลยใส่ trigger ให้มันแยกแตกต่างออกมานั่นเอง เพราะว่าแบบว่า อ่าคีใบนี้ออก อ่ะแต่ไม่เห็นคีใบนี้ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้กันว่าเราใส่คีหน้ายังไงมั่งอ่ะแล้วบังเอิญบังเอิญคีแบบนี้ดอแบบนี้ออกคี front draw ออกแบบนี้อย่างละใบ แล้วดันบังเอิญไปเช็ค front หน้านี้เขาเห็นอยู่ก็จะคิดว่ามันใส่ยังไงใช่ไหม เพราะว่าเขาไม่มีทางรู้สัดส่วนเราแน่นอน เขาไม่มาเปิด deck เราดูแน่ๆ การใส่แบบนี้ถือเป็นการทำให้คู่แข่งนะคะ นั่งวัดเราในการที่เขาอาจจะป้องกันเราสองได้ หรือป้องกันเราได้เดียวแล้วตายเลยแบบเราเจอ front หนาเงี้ยเขาแบบเช็ค front เขาไม่ตายหรอกบังเอิญกลายเป็นคีเทนอะไรประมาณนั้นนะคะ อาจจะตายได้เลยถ้ายืนสี่ dam นะคะอ่ะนี่ก็จะเป็น trigger ของพี่ยาทั้งหมดนะคะสิบหกใบจะเป็นคีสอง front ห้า draw ห้า heal สี่ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เกรดหนึ่งกันบ้างดีกว่า เกรดหนึ่งพี่ยาก็ขอเริ่มที่ตัว ใหม่เลยแล้วกัน ตัวใหม่ของพี่ยาก็เป็นตัวเปิดห้าห้าสามเนี่ยก็จะเป็นตัวของผู้ช่วยผู้ขยันขันแข็งมินิเบลลี่นะคะ ใส่สี่ใบ ตัวนี้เป็นตัวใหม่จะอธิบาย skill ให้ฟัง skill ใบนี้เกิดที่ช่อง rear guard ที่ อ่า rear guard นั่นแหละ เป็น continue ใน turn คุณถ้ามีช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมาจะบวก ห้าพัน เป็นตัวที่บวก ห้าพัน ได้ง่ายมากๆ ขอแค่มี rear guard ที่เพิ่มขึ้นมา ก็คือเล่นเกตเนเจอร์ยังไงก็แล้วแต่ขึ้นเกตสามเปิด Accel ตัวนี้บวก ห้าพัน แหละ ง่ายมาก อีกหนึ่งความสามารถค่ะ auto van rear เมื่อลงสนามจากมือดู top deck ห้าใบนะคะ ค้นหาการ์ดเกรดสามจากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบเอาขึ้นมือ และถ้านำขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งสลับกองการ์ดให้เรียบร้อยนะคะ ใบนี้ค่ะเป็น promo ค่ะ ซึ่งหาไม่ยากค่ะ สามารถกดซื้อได้ใน My Turn นั่นเอง จะเป็นตัวของ o f f e r a t Reamer นะคะ ใบนี้บอกว่าเมื่อลงสนามช่อง rear guard เท่านั้นนะ ส่งหนึ่งอ่าถ้า vanguard ของคู่แข่ง อ่าไม่ใช่คู่แข่ง ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าทำความสามารถนี้ค่ะ เป็น normal soul charge หนึ่งเป็น trigger ได้ counter charge หนึ่งนะคะ ก็ถ้าเราเล่นกับอิซาเบลแล้วก็จะออกได้ทั้งสองอย่างได้ soul ได้ counter blast คืนด้วยนั่นเอง ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สามารถซื้อได้ใน My Turn สี่ใบหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตอนนี้เจ้าตัวของ Reamer หาไม่ยากค่ะ เป็น promo ที่หาง่ายมาก ใบถัดมาค่ะ เป็นตัวของ บีซอมลิงเทลนะคะบีซอมลิงเทลมีความสามารถเมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost counter blast หนึ่งส่งหนึ่งใบบนสุดลง drop zone ทำความสามารถตามประเภทของการ์ดที่ถูกส่งลง drop zone ตามนี้ เป็น normal ได้จั่วหนึ่งเป็น trigger นะคะ เลือก retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ และ unit นี้บวก ห้าพัน จนจบ turn ที่ใส่มาเพราะว่า เอามาหามือได้เวลาเราเล่นเกรดสามแบบขึ้นอิซาเบลแบบเราสามารถทำได้สองอย่าง deck เกตเนนะขออะไรก็ได้อยากเริ่มหลังมากๆจริงๆ อยากหยิบ Quick Shield อยากเริ่มหลังถ้าว่าถ้าเราเริ่มก่อนนะเกตเนน่าจะไปไม่รอดจริงๆเริ่มก่อนเราต้องรอ turn หนึ่งถามว่ามันไปได้ไหมมันไปได้ แต่แรงบุกมันไม่เต็มประสิทธิภาพมาสิการทำนู่นทำนี่มันจะดูก้ำก้ำกึ่งกึ่งที่จะดูแบบไม่เก่ง ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนเริ่มก่อนเราก็จะเล่นเป็นเรียวพอลใช่ไหมมาแก้ขัดแล้วรู้สึกว่าดีกว่า แต่ตอนนี้มันดันเป็นอิซาเบล ทั้งสองร่างเลย อืมเราก็เลยอยากเริ่มหลัง แต่ถามว่าเริ่มก่อนมีวิธีเริ่มไหมมี เราจะทำให้ดูแล้วก็เป็นวิธีประหยัดมือแล้วก็วิธีได้มือด้วยนั่นเองนะคะ เวลาเริ่มก่อนเราจะเหตุได้ยากพอสมควร ก็ขอเริ่มหลังดีกว่า เริ่มหลังแล้วก็ภาวนาไม่เจอ deck เร็วที่ตีหลายๆคีก็พออ่ะ ใบถัดมาเป็นตัวของ Scale to Can ใบนี้บอกว่าเมื่อลงสนามจากมือ soul blast หนึ่งนำ rear guard หนึ่งใบของคุณกลับขึ้นมือ ก็เอาไอ้พวกที่มีเทคเมื่อลงสนามอย่างเจ้านี่นะคะ หรือเจ้านี่มหาสามหรือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มีความสามารถเมื่อลงสนามคุ้มๆเด้งขึ้นมือได้นั่นเอง อีกความสามารถเมื่อกองการ์ดของคุณถูกส่งลง drop zone เจ้าตัวนี้จะบวก ห้าพัน นะคะ จนจบ turn ทำได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn นะคะ ก็คือบวก ห้าพัน นั่นเอง เห็นโม่ปุ๊บบวกได้แค่ ห้าพัน ปั๊มเพิ่มไม่ได้อีกแล้ว ก็เป็นตัวที่เบียร์ชอบมากจากเจ้าทูเคนอ่ะ มันทำให้ rear guard ของเราเนี่ยได้วนมาเล่นได้อีกนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นเกรดหนึ่งทั้งหมด สี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ใบนั่นเองทั้งหมด เราไปดูกันที่เกรดสองดีกว่า เกรดสองของเราก็จะมีเจ้าใบใหม่ แต่ว่ามันไม่ใหม่หรอก เพราะมันออกมาใน My Turn แล้ว แต่ว่าเจ้ารหัสจริงๆอ่ะ การ์ดมันอยู่บล็อกนี้ก็คือบล็อก V B T สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นตัวเจ้ายางแลบแลบด็อตเตอร์นะคะแลบแลบด็อตเตอร์มีความสามารถนะคะ เมื่อลงสนามส่ง counter blast หนึ่งส่งหนึ่งใบบนลง drop zone เป็น normal unit call การ์ดที่โม่น่ะลงช่อง rear guard แต่ถ้าเป็น trigger unit เจ้าตัวนี้บวก หมื่นห้าพัน ก็คือเล่นกับอิซาเบลสบายสบายง่ายง่ายปั๊มพลังดีดีนั่นเองนะคะ ใบถัดมาค่ะ จะเป็นตัวของใบเก่าค่ะ อย่างเจ้าเสือกล้องเลยไบโนคิวลัสไทเกอร์นะคะ ใบนี้ใส่มาทำไมใส่มาเล่น เพราะว่ามันได้มือได้ยิงได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ได้ต้องสามเป้าเนี่ย ก็เอามาเพิ่มพลังให้มันปัดเศษให้มันเกิน อุ๊ย ไม่ได้เซอร์ไพรส์ดีกว่า ยังไม่บอก <laughs> นั่นเองนะคะ ก็เป็น normal ได้จั่วหนึ่งเป็น trigger เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire แล้วก็เลือก unit นะคะ แถวหน้าสามใบบวก ห้าพัน จนจบ turn ใบถัดมาค่ะจะเป็นตัวของบาร์โค้ดซีบานะคะ ใส่มาสามใบเท่านั้นเลย เห็นโม่ปุ๊บบวก ห้าพัน เจ้าตัวนี้ stack ได้ สิบเอ็ดใบตามนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่เกรดสามเกรดสุดท้ายของเราสุดแข็งแกร่งเลย เราจะมาที่ร่างใหม่เลยนะคะสำหรับอิซาเบลเจ้าตัวของอาจารย์ปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสีดำทะมึนอิซาเบลนะคะ ก็ ใบนี้ค่อนข้างเก่ง ค่อนข้างเก่งไม่ใช่เก่งค่องของ ค่อนข้างเก่งนะคะ เพราะว่าตัวการ์ดตัวเดียวมีสามความสามารถเลยอ่ะเอาให้ดูกันชัดๆเลยอิซาเบลมี Continue Auto Active ซึ่งเป็นสามความสามารถที่ครบในการ์ดเดียว เป็นอะไรที่พี่ชอบมากสามสี เราจะได้แบบได้ได้เป็นคิดอ front heal ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบคิดอ front heal มีสีอาจจะได้แบบ สีเขียวเป็นคิสีฟ้าอาจจะเป็นแบบอ่าแบบสดใสหน่อยเป็น front อ่าสีแดงอันตรายอาจจะแบบได้ heal หรือได้ draw ก็ได้แล้วแต่เออสีแดงเป็น draw สิเออเราจะได้คิ front draw ได้นั่นเองนะคะสำหรับอิซาเบล มีความสามารถถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามนะคะ หรือสูงกว่าความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่งจะออกผลทั้งสองอย่างเลย auto van rear อีกความสามารถหนึ่งเมื่อลงสนามดู top deck สามใบ แล้วก็เรียงตามใจชอบ Active ช่อง vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn หนึ่ง counter blast เลือกความสามารถ auto ของ unit ที่มีคำว่าเมื่อลงสนามอยู่ในความสามารถนั้นนะคะทำความสามารถนั้น แล้วก็ถ้า vanguard ของแข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้พลังเพิ่มขึ้น หมื่น ก็คือ อย่าเผลอไปลง rear guard หลังจากกดความสามารถบวก หมื่น นะคะ มันไม่บวกให้นะ เพราะมันเป็น active มันกดแล้วมันเห็นในสนาม ใครอยู่ก็ได้ ใครลงมาทีหลังไม่ได้นะ เพราะเรากดความสามารถไปแล้วอ่ะ ก็จะเป็นเจ้าอิซาเบลตัวใหม่ของเรานั่นเอง ไปดูกันที่เกรดสามใบถัดมา เกรดสามใบถัดมาค่ะ เจ้าอิซาเบลใบเก่าค่ะ มหาปราชญ์แห่งเงาทมิฬอิซาเบลนั่นเอง ใบนี้ก็เก่ง เป็น continue ที่ช่อง vanguard นะคะ ถ้า vanguard ของแข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าก็ความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่งจะออกผลสองอย่างเหมือนเดิม auto van rear เมื่อลงสนามเปลี่ยนจาก counter blast ของเจ้าตัวนี้มาใช้ blast เนาะ ตัวนี้จะเป็น soul blast แทน skill บอกว่า เลือก rear guard หนึ่งใบของเรานะคะอ่าไม่ใช่ rear เลือกการ์ดหนึ่งใบบนสุดไม่ใช่เลือกด้วยส่งหนึ่งใบบนสุดลง drop ถ้าเป็น trigger จะ เรียงดีกว่าอ่ะเรียงนี้เอาใหม่ soul blast หนึ่งส่งใบบนสุดลง drop ถ้าเป็น normal unit นี้จะบวกหนึ่งหมื่นห้าพันถ้าเป็น trigger เอาการ์ด trigger น่ะขึ้นมือมาเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดโมเป็น normal ก็ call แล้วก็บวกหมื่นห้าถ้ามันถ้าเป็นอีกฝั่งเป็นเกรดสามถ้าโมเป็น trigger ก็บวกหมื่นห้าแล้วก็หยิบ trigger ขึ้นมือนั่นเอง ใบถัดมาค่ะ ตัวนี้แหละที่พี่ยาบอกไว้เล่นกับ Monoculus Tiger เวลาปัดเศษพลังเนาะแบบมันยืน Accel แบบสิบเก้าบวก Accel ห้าพันยี่สิบสี่มันตีไม่เข้ามันไม่ผ่านยี่สิบห้าแล้วก็ปัดไปเป็นยี่สิบเก้าซะเลยด้วยการบวกของ Monoculus Tiger นะคะ เป็นตัวที่ทำให้เราจบปัญหาเรื่องพลังขาดนั่นเอง ใบนี้บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard โจมตี soul blast ทั้งหมด ห้า ใบ stand rear guard ของคุณทั้งหมดที่มี power เป็น สองหมื่นห้าพัน หรือสูงกว่า ถ้า stand สองใบหรือมากกว่านะคะ retire rear guard ของคู่แข่งทั้งหมด อืมถามว่า soul มาจากไหน soul มาง่ายมาก life ศูนย์หนึ่งสองใช่ไหมสาม สามอ่า life ศูนย์หนึ่งสองแล้วก็ ศูนย์หนึ่งสองจะอยู่ใน soul แล้วเรามีเกรดสามใช่ไหมศูนย์หนึ่งสองจะอยู่ใน soul ปุ๊บ ทีนี้ turn หน้าเรา ride เกรดสามอีกใบหนึ่งเราจะมีการ์ดใน soul ทั้งหมดสี่ใบนะคะ แล้วก็เราก็ใช้ promo เกรดหนึ่งนะคะ เจ้ารีเมอร์เนี่ย counter charge soul charge ปุ๊บเราจะมี soul ห้าใบพอดี ก็สามารถเล่นได้ตอน ride สองนั่นเองนะคะ ถ้าเริ่มหลัง ride หนึ่งก็เล่นได้แต่ปั๊มพลังให้ถึงแล้วกันเนาะเออแต่ถ้าเริ่มก่อนเนี่ยไม่มีทางทำได้แน่นอน นอกจาก soul มันมันมันเล่นยากมันต้องใช้ทั้ง counter blast ทั้ง soul blast เลยอะเอาเป็นว่าเริ่มหลังเนี่ยดีที่สุดแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยค่ะ เข้าสู่ที่วิธีการเล่นกันเลย พี่เอยาขออนุญาตเซตมือแบบนี้ แล้วก็ทำกอมให้อยู่ในลักษณะของการสุ่มเพื่อให้ง่ายต่อการอธิบาย แล้วก็เป็นการเล่นที่คล่องแคล่วง่ายขึ้นเอง ก็มันเป็น deck ที่พี่ยาต้องหาเกรดสามมา ride ใหม่ให้ได้เนาะเพื่อที่จะได้ต่อสอง turn ให้ดู ก็พี่ยาขออนุญาตเป็นคนเริ่มหลังแล้วกันนะ เพราะสำหรับ deck นี้พี่ยาชอบเริ่มหลัง แล้วมัน skill เริ่มหลังมันรู้สึกดีกว่า อ่าเขาทำอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราเข้า turn เราจั่วค่ะ โอเคอยู่นะ ride ค่ะ เป็นตัวของมินิเบลลี่จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นหยิบ Quick Shield ค่ะ เพราะเราเริ่มหลัง แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ skill ของใบนี้ เปิดห้าหาเกรดสามขึ้นมือหนึ่งใบ เราเจอเกรดสามอาจจะหยิบอิซาเบลขึ้นมือมาค่ะ เนื่องจากว่าเราเริ่มหลังเราสามารถเติมกระดานได้ง่ายมาก เราก็อาจจะ ไม่ใช่เติมกระดานสิเราสามารถปั๊มพลังได้ง่ายขึ้น เราอาจจะทิ้งเจ้าใบนี้ไปก่อนละกัน อ่ะ ทิ้งใบนี้ไปก่อน ใบนี้ขึ้นมือ แล้วก็ แปดพัน ค่ะ โจมตี vanguard เนื่องจากเราต้องใช้ counter blast ตอนเกรดสองแล้วเราพยายามจะแห่ต้นเกม อ่ะ ไม่แห่ต้นเกม แล้วก็ได้เช็ค ไม่มีอะไร ทีนี้แหละเราก็ต้องรับหนึ่ง damage dam check ค่ะ แล้วก็มือเราไม่มีอะไรการเนาะ เราอาจจะถ้าเราโดนแห่เลยเดียวก็แค่นี้ แต่ถ้าเราไม่โดนแห่ก็รับแค่ dam เดียว ถ้าเกิดโดนแห่ก็ต้องหาวิธีการให้ได้ กับชน trigger เนาะ สมมติพี่ยาโดนแห่แค่ตัวเดียว เขา turn จั่ว มาลายติดกันสองใบเลย เอ่อ นี่พี่ยาจะอะไรเป็นเจ้าตัวของ แลบแลบดอตเตอร์นะคะ แล้วก็จะไม่กด skill ใดๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว counter blast เราจะหาย อาจจะลงเจ้ามินิเบลลี่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้ก็เปิดห้า ไม่เจอ อ๋อ เราเริ่มหลังนี่นาลงไปทำไมเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร เนี่ยเมื่อเราเริ่มหลัง เราก็ถอยมาลงมาค่ะ หรือว่าถ้าเป็นไปได้ควรลงตรงนี้ แต่ว่าพี่ยาก็เป็นการพลาดอย่างหนึ่งนะคะ ก็มันไม่สามารถเคลื่อนย้ายคอลัมน์แบบนี้ มันย้ายขึ้นย้ายลง พี่ยาก็ย้ายลงมาการโดนกักแดมดีกว่า นั่นเอง อ่ะ แล้วก็เจ้า เก้าพัน ตี vanguard ได้เช็ค ไม่มีอะไรค่ะ โห เราไม่ได้ trigger เลยอ่ะ ทีนี้เขาขึ้นเกรดสามเราจะหนักแล้ว อ่ะ front trigger แถวหน้าบวกหมื่น ไม่มีอะไรค่ะ เราอาจจะต้องปา Quick Shield ไปการ์ดเลยนะคะ จังหวะนี้ อ่ะ แล้วก็อาจจะต้องยอมเจ็บอีกหนึ่ง damage หรือว่าต้องกากาดอีกหมื่นนะพี่ยากาดหมื่นแล้วก็เจ็บอีกหนึ่ง dam ค่ะ อืม เข้า turn จั่วค่ะ turn เรา ride ค่ะ เป็นตัวของปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์อิซาเบล สีดำทำมือด้วยนะ Accel สองค่ะ จั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม โอเคเลย skill มาลงค่ะ ดู top deck สามใบ เรียงตามใจชอบ จังหวะนี้ วิธีการเล่นที่คุ้มที่สุดคือ อืม เอาตัวนี้ใช้แล้วก็โม โอเค พี่ย่าเรียงแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ขอ เป็นเจ้าตัวของ dot แลบแลบตัตเตอร์นะคะ ใช้เข้า หนึ่ง อาร์ counter blast หนึ่งค่ะ โม่กองเป็น normal unit ค่ะ call พี่ย่าจะ call เจ้านี่ลงนี่ แล้วก็พอเป็น trigger ด้วย อิซาเบลเปลี่ยนผลให้เป็น สาม อย่าง R สองอย่าง ตัวนี้จะบวก หมื่นห้าพันด้วยนะคะ skill ใบนี้มาลงดูอีก สาม ใบค่ะ อู้ทีนี้สวยมากเลย เอาละ ทีนี้สวย โอ้ย เสียผิดแหละ ผิดแหละ ลืมม้าลาย อ่ะ เอาว่าเราไม่เล่นม้าลาย turn นี้แล้วกัน เราจะฟาร์มมือนะ เราก็เก็บม้าลายไว้ก่อน เราไปเล่นเสือกัน ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ พี่ย่าก็จะ อืม เสือไม่ได้ มันต้องเป็นม้าลายจริงๆใช่ไหม <laughs> เออ มันโม่ไม่ได้ เท่ากับว่าเราจะจบที่แค่นี้เลยดีไหม เราก็เรียงแบบนี้ ได้มือแน่นอนสามใบ ได้ฮิวได้หนึ่งแดม อืม จริงๆพี่ย่าต้องลงม้าลายไว้ที่ Accel พี่ย่าพลาดอะ สมมติพี่ย่าลงไปก่อนที่แแบบจะลงกัน สมมติ อันนี้กรณีสมมุตินะ การพลาด ทุกคนนะ สมมุติ แต่จริงๆมันก็ทำได้นี่นะ เอาออกมาก่อน เอาออกมาก่อน โอเค พี่ย่าลืมความสามารถอิซาเบล อืม เรียงแบบนี้ใช่ไหม อิซาเบลจะได้ดู top ก็อีกสักมันเลือกดอทดอทแรปเตอร์ แล้วคอ อ่ะ พี่ย่าเรียงแบบนี้ อืม โอเค ทีนี้ได้ เรียงแล้ว แล้วก็ลงแบบนี้ อืม จากนั้น skill ของ vanguard ค่ะ counter blast หนึ่งไป อืม เลือกความสามารถตัวนี้ เปิดหัวกองโม่ค่ะ อ่า counter blast ด้วย มันต้องใช้ blast หนึ่ง ปุ๊บ เป็น normal ค่ะ call ลงช่อง rear พี่ย่าจะ call ลงตรงนี้แล้วกัน นะคะ แล้วก็ อ่า ตัวนี้นะคะ ในเมื่อเป็น normal unit มันจะบวกอีก หมื่นห้าพัน แล้วก็อิซาเบลค่ะ แถวหน้าจะได้พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น เลยนะคะ อืม ตัวนี้ม้าลายบวกห้าพันด้วยเพราะเห็นการ์ดถูกส่งลงกับโซนจากความสามารถของลัตเตอร์ ตัวนี้มี Accel ที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ จะได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน มือเราเหลือแบบนี้ เราเก็บรีเมอร์ไว้ใช้ตาหน้า เพราะว่าเราเรียง trigger ไว้แล้ว ถ้าเราเปิดไป trigger เราจะหายนะคะ เอาอิซาเบลโจมตีค่ะ เปิดก่อนเลย ทำการได้เช็ค heal trigger อ่ะ ข้างนี้นับพลังเลย สองหมื่น สามหมื่น สามหมื่นห้า หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด บวกอีก สามหมื่น หมื่นเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด สี่หมื่นเจ็ด ห้าหมื่นเจ็ด โอ้ยเลยนี้แรงนะ หมื่นเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด อัพวางแบบให้มันเป็น หมื่นห้า หมื่นห้า เป็น สามหมื่นดีกว่า อ่ะ แบบนี้ หมื่นเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด โอ้ คราวนี้จะเป็น สิบเก้า ยี่สิบเก้า อืม วิธีชน trigger แบบนี้พี่ย่าเอาพลังหมื่น heal ไปให้ หมาหลายแล้วกัน จากนั้น heal หนึ่ง damage second check ค่ะ draw trigger อืม คราวนี้มันแรงอยู่แล้ว ยี่สิบ สามสิบ สามห้า อ่ะ พี่ย่าปัดให้ข้างนี้แล้วกัน ก็กระโดดขึ้นไปข้างบนนะ จั่วหนึ่ง กอริลลาเต็มเลย อ่ะ turn หน้าเราได้เล่นกอริลลาแล้ว อ่ะ ทีนี้เราก็โจมตีค่ะ เอาเลนเบาออกก่อนแล้วกัน จะเป็น ยี่สิบสี่ บวกหมื่นสามสี่ บวกห้าพัน Accel สามหมื่นเก้าพัน โอ้โห แรงมากเลยนะ อ่ะ อีกนี่อีกทีหนึ่ง สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นห้า อืม อันนี้ค่ะ หมื่นเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามเจ็ด สี่หมื่นเจ็ด ทีเนี้ย เจ้าตัวเนี้ยเราสามารถหามือได้ แล้วก็ยิงเลียได้ และสามารถเพิ่มพลัง ห้าพัน ได้ เพราะฉะนั้นมือของพี่ย่าตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันจะกาดยากพอสมควรก็ต้องยอม counter blast ไปค่ะ ค่ะ เมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost blast หนึ่งโม่หนึ่งใบ โอเค จากนั้นนะคะ อิซาเบลทำให้ออกความสามารถสองอย่างเป็น normal จั่วหนึ่ง อืม จั่วได้ของการ์ด แล้วก็บวก ห้าพัน ค่ะ ให้เจ้าตัวนี้แหละ แต่พี่จะปัดไปข้างหน้า retire คู่แข่งหนึ่งใบนะคะ ก็จะเป็น สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด บวก ห้าพัน ห้าสอง front หกหมื่นสอง อืม แรงมาก ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ต้องจบ turn ของเราโดยเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็พยายาม save dam การ์ดตัวเบา และปล่อยตัวแรง ตัวไหนที่รู้สึกว่ามีหลายคีการ์ดยากกำ พี จี แน่นๆ ค่ะ พี่ยาก็จะปล่อยสอง damage ค่ะ ไม่มี ฮิว อืม สวย สมมุติว่าฮิวได้ เพราะว่าเขาคงไม่ยืนห้า dam หรอก เขาคงยืนสี่ อ่ะ แต่เราตกสี่เท่ากัน แล้วมันเพิ่งเป็นใบที่ห้า ฮิวได้แล้วกันเนาะ <coughs> พลังให้แมท อ่ะ อีกสักหนึ่ง dam เอ้า ดอ ตก dam สวย จัวหนึ่ง โอ้ย จั่ว พี จี ด้วย อ่ะ ส่วน พี จี ทิ้งกอริลล่าเลย ไม่ใช้แล้ว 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 มีสองใบแล้ว อืม นี่ก็ พี จี ตอนนี้โซเรามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยมันจะเป็นห้าแล้ว โอเค อิซาเบลไม่ได้ใช้แล้ว ทิ้งไปเลยค่ะ อืม ก็ปาฮิวการ์ดเลยก็ได้ อ่ะ สมมุติเราเหลือเท่านี้จริงๆ อาจจะ intercept ตัวนี้ทิ้งไปเลย อืม นะคะ ตามนี้ จากนั้นเข้า turn เราค่ะ turn นี้คือ turn ปิด ท่องไว้ว่า turn นี้คือ turn ปิด จั่วหนึ่ง ride ค่ะ มหาปราชญ์ อาจารย์ปากศักดิ์สิทธิ์สีดำทมิฬอิซาเบล Accel สอง จั่วหนึ่งใบ ทีนี้ค่ะ เริ่มเรียงหัวกองค่ะ อืม ไม่แย่ แต่ไม่ดี เราจะใช้ความสามารถของใครดีในเทคมาลง ซึ่งมันมีแค่ตัวเนี้ย ใช่ไหม เราใช้ counter blast หนึ่งใบ counter blast หนึ่งใบสองใบ เพื่อเพิ่มพลัง ใช้สองใช้สามอ่ะโอเค งั้นพี่ยักษ์ก็จะเรียงไว้แบบนี้แหละ ให้มันเป็น normal normal เพื่อที่ตัวเนี้ยโมจะไม่ได้ไม่แบบ เขาเรียกว่าไงอะ ออกผลรู้สึกว่าออกผลดีกว่าอะ ขอเจ้าใบนี้ลงในตัวนี้ค่ะ แล้วก็ขอนี่กอริลลาลงตรงนี้ แล้วก็ขอรีเมอร์ค่ะ skill รีเมอร์ soul blast ไม่ใช่ soul blast ส่งหนึ่งใบบนลง drop zone อ่ะ ได้ soul charge หนึ่งใบค่ะ เป็น normal แล้วก็ counter charge หนึ่งใบ จากนั้นกองที่เราดูใบนี้จะเป็น front ทันทีค่ะ แล้วก็พี่เอย่านะคะ จะเลือกกด skill เอ็กซ์ ที อาร์ เป็นเมื่อลงของอิซาเบลนะคะ ด้วยการ อ่า เดี๋ยวนะนี่บวกห้าพันก่อน เดี๋ยวลืม counter blast หนึ่งใบค่ะ ทำผลของความสามารถอิซาเบล ดูหัวกล้องสามใบ ว้าว อันนี้สวย อันนี้คือสวย อ่ะ ถ้าแบบนี้สวย พี่ย่าจะเรียง front front แบบนี้ แล้วก็เป็น normal unit ไว้ข้างล่าง แล้วผลที่ตามมาคือ แถวหน้าบวกหมื่น อืม นั่นเอง มือเหลือสองใบ มี Accel ที่เพิ่งมาตัวนี้บอกห้าพัน พี่ย่าจะเอา rear ตีก่อน โดยไม่กด skill ใครเลย ระยะตีอยู่ที่หมื่นเก้า ยี่สิบสอง สิบเจ็ดบวกหมื่นสองหมื่นเจ็ด อันนี้จะเป็น สิบเก้าบวกหมื่นยี่สิบเก้านะคะ แล้วค่อยเป็นการโจมตีค่ะ อันนี้แหละ ที่ย่าถึงชอบ front ไง เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ถือว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้เอาผลดีนะคะ จากนั้นค่ะ เราไม่มีอะไรละ เราก็เช็คเลย front trigger ค่ะ แถวหน้าบวกหมื่น อันนี้เป็นสองหมื่นสามหมื่นนะ แล้วมี front สี่หมื่นอะ front trigger ค่ะ แถวหน้าบวกอีกหมื่นหนึ่ง โอ้ยบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว พี่ย่าขออนุญาตหยิบลูกเต๋าก่อน อืม กลายเป็นแถวหน้าบวกทั้งหมดสามหมื่นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ กอริลลา skill จบการต่อสู้ที่ vanguard ของเราโจมตี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลุก rear guard ของเราทุกใบที่พลังถึง สองหมื่นห้าพัน นั่นเอง ตัวนี้ สามเก้า ลุกขึ้นมาค่ะ ตัวนี้ สิบสอง ยี่สิบสอง สามสอง สี่หมื่นสอง ลุกขึ้นมา ตัวนี้ สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามเก้า สี่หมื่นเก้า ลุกขึ้นมา ตัวนี้ สิบสอง สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามเจ็ด สี่หมื่นเจ็ด ลุกขึ้นมาค่ะ จากนั้น retire rear guard คู่แข่งทุกใบ โอ้โห สุดยอดจริงๆ อันนี้คือกองที่เราเรียงแล้วรู้สึกดีดี หลังจากนั้นค่ะ เราจะไม่พอเราจะเอาเจ้าใบนี้ตีก่อน เพราะว่ามันมี counter blast เหลือนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มพลังตัวอื่นได้ ก็ออกเป็น wave แรก counter blast ค่ะ ส่งลง drop เป็น normal ค่ะ ใช้ตัวนี้จั่วหนึ่ง จากนั้นยิงค่ะ บวกห้าพัน ยิงคู่แข่งบวกห้าพันได้สามเป้า พี่ย่าก็จะปัดให้ อืม อ่ะ มาลายก่อน มาลายเห็นโม่ก่อนบวกหนึ่งรอบ ปัดได้สามเป้าพี่ยาปัดให้กอริลล่าห้าพัน ปัดให้อ่าเดี๋ยวพี่ยากระโดดห้าพันไว้ข้างบนนี่เลยอ่าจะเป็นหมื่นอ่ะปัดให้ตัวนี้ห้าพันแล้วก็ปัดให้ตัวเองห้าพันค่ะ โอเคจากนั้น skill ตัวนี้หนึ่ง counter blast ส่งหนึ่งใบลง drop zone เป็น normal ค่ะจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ทำผล trigger ค่ะบวกห้าพันและ retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบพี่ยาก็กระดึบเป็นตัวนี้เลยปัดขึ้นไปข้างบนแถวหน้ามาลายเห็นโมบวกห้าพันอืม นะคะก็ อืมแรงจริงๆนับเลยสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด front สามอ่าแถวหน้าบวกหมื่นสี่เจ็ด front ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าหมื่นเจ็ด ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตัวนี้ สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นอ่าตัวนี้ สิบเจ็ดบวกห้าพันยี่สิบสอง สามสองสี่สองห้าหมื่นสองตัวนี้ ยี่สิบสี่บวกห้าพันยี่สิบเก้า สามเก้าสี่เก้าห้าหมื่นเก้านะคะก็จะตีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า wave ห้า Accel อ่าไม่ใช่ห้ามีมีแถวหน้าทั้งหมดห้าช่องตีได้ทั้งหมดเก้า wave นะคะก็จะเป็น deck เกเนเจอร์ประมาณนี้นะคะก็เล่นประมาณนี้เลยเป็นท่าคือ ride สองต้องปิดแล้วเพราะกองจะเหลือน้อยมากๆเพราะมันค่อนข้าง Impact แรงพอสมควรเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนนำไปปรับเล่นแล้วก็เอาไปใช้เล่นกันให้สนุกนะคะสำหรับ deck เกเนเจอร์ deck นี้เลยก็มือก็จะมีประมาณนี้ก็จะได้คืนมาเพราะว่าเรา ช่วงนั้นนะเราเราเริ่มหลังแล้วเราปากะแบบ ประกาศแบบสุดเลยอะเราก็ทำให้เรามือเหลือเท่านี้โชคดีที่เรามี front ไงเราก็เลยมีแรงบุกได้ดีมากกว่าเดิมนะคะก็อย่าลืมไปปรับเล่นตามความชอบของทุกคนนะคะวันนี้พี่ย่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย